กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายแพทย์เรวัต วิสุทธิเวช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ท่านประธานที่เคารพครับผมขอ อภิปรายสรุป อย่างสั้นๆนะครับว่าขอปรับลดงบประมาณในมาตรา 8 ซึ่ง เป็นงบประมาณรายจ่ายกระทรวงกลาโหมที่ตั้งไว้รวม 88,000 ล้านบาทเศษเนี่ยขอปรับลด5% ก็คือปรับไปประมาณ 4,400 ล้านบาท คงเหลืออยู่ที่ประมาณ 83,700 ล้านบาทครับท่านประธานครับ เหตุผลที่ขอปรับลด ในมาตรา 8 นี้ เป็นเหตุผลในทำนองเดียวกันกับที่ผมขอปรับลดใน มาตรา 6 ที่ผมได้อภิปรายไปแล้วครับท่านประธานครับ คือเนื่องจากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะครบ 8 ปีในวันที่ 24 สิงหาคม และจะต้องพ้นจากตำแหน่งในวันถัดไปตามมาตรา 170 วรรค 2 ท่านประธานที่เคารพครับ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยตั้งงบประมาณของกลาโหมเนี่ย เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับ แต่ว่ากลับนำงบประมาณเนี่ย ไปใช้อย่างไม่คุ้มค่า ผมใช้คำว่าอย่างน่าละอายด้วยครับ ผมขอยกตัวอย่างของการใช้งบประมาณที่เลอะเทอะมากเลยครับเช่น การไปซื้อเรือเหาะครับ ไปซื้อเรือเหาะที่เหาะไม่ได้ครับ ไปซื้อเรือดำน้ำแต่ดำน้ำไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่ายังหาเครื่องยนต์มาติดตั้งไม่ได้ มันเหลือเชื่อจริงๆครับท่านประธานครับ คืออันนี้มันเป็นเรื่องของ กองทัพ เรื่องระดับชาติเนี่ยนะครับ ทำไมทำกันเหมือนกับ เด็กเล่นขายของนะครับ มันเหลือเชื่อจริงๆครับไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำกันแบบนี้ครับ นอกจากนั้นนะครับท่านประธานครับ ก็ยังไปซื้ออาวุธอีกหลายชนิด รวมทั้งที่กำลังจะซื้อเครื่องบินรบที่แพงมากๆนะครับ ในขณะที่รัฐบาลก็หาเงินไม่ค่อยจะเป็น หาเงินไม่ค่อยจะได้ และ ประเทศกำลังประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจ ประชาชนกำลังเดือดร้อนลำบากยากจนครับท่านประธานครับ คือ ในที่สุดครับท่านประธาน ประชาชนนั้นทนเห็นความ เหลวแหลก ที่เอาเงินภาษีของประชาชนเนี่ย ไปใช้ อย่างเลอะเทอะไม่ได้ จึงพากันส่งเสียง ประณามครับด้วยความไม่พอใจ พลเอกประยุทธ์ก็โกรธแล้วก็แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่างๆนานาซึ่ง ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมแล้วครับ คะแนนนิยมตกต่ำเรื่อยๆแล้วก็พรรคพวกตัวเองก็ยังแอบแทงข้างหลังอีก ท่านประธานที่เคารพครับ โดยสรุปครับ งบประมาณที่ขอมาในปีนี้เนี่ย ผมเห็นว่ามันเกินความจำเป็น และไม่เกิดประโยชน์ใดๆต่อประชาชนและประเทศชาติเลย ดังนั้น ผมจึงขอปรับลด เป็นจำนวนเงิน 4,400 ล้านบาท และให้เหลือเพียง 83,700 ล้านบาทเศษครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับท่านต่อไปครับ